สวัสดีครับ อยู่กับผมนะเช่นเคยโบ๊ทนะครับผมกับคุณยุนคุณเชคแล้วก็คุณป๊อปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหแหมมาเข้าเต็มปากเลยนะ <laughs> โอเค เรามาทำภารกิจ American Export นะครับผมก็คือไปขโมยเครื่องบิน cargobob นะครับคือเครื่องบินที่มีสองใบพัดนั่นเอง เพื่อที่จะไปขโมยขโมยของนะครับไปไปส่งให้ Lester นะครับ ภารกิจนี้ก็ถือว่ายากนะฮะยากพอสมควร นะฮะเดี๋ยวผมจะบอก trick นิดนึง บอก trick ในการเล่นนิดนึงครับผมสำหรับภารกิจนี้เนี่ยเพื่อนบางคนอาจจะหาวิธีการเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่บอกตำแหน่งหา cargobob นะครับ นะหรือมันอาจจะมีเขียนบอกอะไรผมก็อาจจะไม่ได้มองโอเคเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการไปหา cargobob ก็คือหาที่ค่ายทหารนั่นเองครับ สำหรับภารกิจนี้เนี่ยอันดับแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องบินที่แบบยิงได้นะครับ เหมือนเดิมฮะเอาไปด้วยเลยครับ ไม่พลาดแน่นอนครับผมเดี๋ยวผมจะ คุณยุน เหมือนเดิมนะครับยิงเรียกเมลี่เวเทอร์นิดนึงนะครับ
อ้อลืมไป
โอเคเดี๋ยวเราจะ
เราเราไปหาที่โล่งๆก่อน
ได้ครับอันดับแรกเนี่ย เดี๋ยวคุณป๊อปนะฮะจะเรียกเครื่องบินที่แบบยิงได้นะครับ นะฮะแล้วก็ชื่อเครื่องบินบิศาจนะฮะบิศาจอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็ผมคุณยุนแล้วก็คุณเชคนะครับเดี๋ยวจะนั่งขโมยโด้นะฮะ โด้เครื่องบินของแมรี่เวเทอร์ไปนะครับ คุณยุนออกไปอีกนิดนึงน่าจะดีนะครับเดี๋ยวมันจะติดไอ้ตรง ขอบข้างบนนะครับ ยุนเอ้ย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  ผมว่ามาเรียกที่โล่งๆดีกว่าไหมครับ
ไม่ได้ รถ เราไปยืนกลางถนนดีกว่าปะ
ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยนะ
โอเคเพื่อนเช็คครับเพื่อนเช็ค
เอามารับฉันด้วยนะ
โอเคได้เพื่อน เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ภารกิจนี้ trick ง่ายๆนะครับไปเอา cargobob มาพอไปเอา cargobob เข้าค่ายทหารแน่นอนครับสี่ดาวครับผมหนีจากสี่ดาวให้รอดแล้วก็ไปขโมยของมาตรงเชี่ยงช่วงขโมยของเนี่ยแนะนำให้เพื่อนที่ใช้เครื่องบินแบบเฮลิคอปเตอร์แบบยิงได้ครับ ช่วยในการยิงพวกศัตรูให้หมดแล้วค่อยเอา cargobob ไปขโมยมานะครับแล้วก็ขโมยของนั้นออกไป
เฮ้ย ขโม ขโมยของเหรอ
ใช่ครับ
ผมไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ฮะ ใส่หน้ากากหมูด้วย <laughs>
แล้วเราไปขโมยของต้องใส่หน้ากากไว้ก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่โอเคฮอแมรี่บัตเทอร์มาแล้ววิธีการเรียกแมรี่บัตเทอร์ก็โทรหาแมรี่บัตเทอร์นะครับพอฮอลงมาแล้วเนี่ย เราก็จัดการฆ่าไอ้คนขับทิ้งนะฮะอย่าให้มันรอดไปได้ครับนะ พอยิงมาทิ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นครับ นะพอเราก็ขึ้นใช่ไหม โอเคพอเราขึ้นเสร็จแล้ว
เร็ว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 
โอเคเดี๋ยวเพื่อนเช็คขึ้นไปเลยครับเอาขึ้นเลยครับหนึ่งดาวครับผม โอเคเอาขึ้นไปหลบก่อนครับโอเคเดี๋ยวผมจะ mark ที่ไปหา นี่ครับค่ายทหารนะครับ เพื่อนเช็คไปจุดสีม่วงเลยครับ หนึ่งดาวไม่น่าจะมีฮอครับ เพื่อนขับไปที่จุดสีม่วงได้เลย นะฮะเดี๋ยวช่วงระหว่างนี้เนี่ยรอคุณรอคุณป๊อปเขาไปเอาเครื่องบินเรียบร้อยแล้วฮะ ได้เครื่องบินมาเรียบร้อยแล้วโอเค
เอามาแล้วครับ
ระดับต่อไปเนี่ยเราไปขโมย cargobob ในในค่ายทหารเนี่ยมันจะมี cargobob จำนวนสองลำนะครับแล้วก็มีเครื่องบินแบบคุณป๊อปหนึ่งลำนะฮะถ้าเราไปกันสามคนสามารถขโมยเครื่องบินแบบคุณป๊อปหนึ่งหนึ่งลำแล้วก็ขโมยเครื่องบินทหาร ที่คือ cargobob อะได้สองลำนะก็เป็นสามลำพอดี เพื่อ support นะครับบางกันที่ที่บางลำอาจจะพังได้นะฮะ นี่แหละเป็น trick เล็กๆน้อยๆครับ บางคนอาจเข้ามาว่าเฮ้ย cargobob มันคืออะไรมันคือเครื่องบินที่เป็นสองใบพัดนั่นเองที่สามารถยกของได้นะครับ อาจจะได้ยินเสียงการวางถ้วยวางจานเล็กน้อยนะฮะพอดีคุณยูนอาจจะเติมพลังอยู่นะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ
ไอ้พวกบ๊อบนี่อย่าอย่าอย่าเข้าใจผิดนะมันเป็นมันไม่ใช่เป็นทรงผมนะ
ใช่ครับ
อะไรบ๊อบบ๊อบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เรียกม็อบมาเล่นะ
<laughs> บ๊อบมาเล่อะไรคือบ๊อบมาเล่เพื่อน <laughs> โอเค
โอ้ยสำลักแนวเลยอะ
<laughs> เพื่อนเช็ค เราลงเหมือนเดิมนะครับลงหน้าเครื่องบิน cargobob นะฮะ
ได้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 
โอเคเดี๋ยวเพื่อนเช็คเพื่อนเช็คเร่งมานิดนึงได้เพื่อน
เราจะไปเซ้งเครื่องบินยิงจรวด
อ๋อจะไปเซ้งเครื่องบินนะครับ
คุณเช็คเอาอะไรเอ่ยเครื่องบิน
บิน
เพื่อนเช็คเพื่อนเช็คซ้ายมือเพื่อนซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
คุณเช็คเอาเอา
โอเค
missile ใช่ไหม
ได้ได้
อยู่ด้านล่างเลยเพื่อน
ไปคุ้มกันตูดให้
นี่เห็นไหมขวามือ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 เห็นไหมเครื่องบินสองลำเพื่อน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 เห็นไหมครับที่ท่านผู้ชมที่ได้ดูอยู่นะฮะโอเคขอบคุณมากที่พยักหน้านะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปเอาเครื่องบินสองลำนี้นะครับดาวขึ้นสี่ดาวแล้วครับลงด่วนเลยครับเพื่อน
กำลังลงก็กำลังลง
โอเคตอนนี้คุณป๊อปเขาก็คอยมาช่วย support เรานิดนึงนะครับ
ขวานิด หน้าหน่อย
โอเค โอเคลงแบบได้สวยงามมากครับแล้วก็ผมก็กระโดดลงมาเรียบร้อยแล้วฮะระวังโดนตอนว่าโดนเครื่องบินจะลงใส่หัวผมไหมเอ้ยโอ้โหตกใจหมด คุณยูนเอาลำนี้ไปนะครับเพื่อนเช็คเอาลำนู้นนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเอา cargobob ตัวเลยเนี่ยฮะอันนี้คือ cargobob นะครับ ภารกิจต่อไปเนี่ยคือให้ lose the cop นะครับคือแบบว่าหนีจากตำรวจให้ได้นะครับตอนนี้ทหาร
เร็ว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 
รถถัง มาเรียบร้อยแล้วฮะ ไปครับหนีครับรออะไรอยู่ฮะไปเลยครับ
พยายามอย่าให้โดนรัศมีมันนะครับ
ใช่ครับอ่าตอนนี้ฮอก็มาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็หนีฮอไปฮะ นะฮะเพื่อที่จะ โอเคคุณป๊อปเขาก็ได้ยิงช่วยนะครับยิงฮอช่วยนะครับต้องขอขอบคุณคุณป๊อปนะฮะ
เร็ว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 
กับเพื่อนเช็คครับเพื่อนเช็คช่วยยิงได้นะเพื่อนใช้ missile ยิงได้เลยเพื่อน
กำลังไล่ยิงกำลังไล่ยิง
โอเคขอบคุณมากเพื่อนนายพอยิงเสร็จแล้วถ้าไม่มีเครื่องบินแล้วนายหนีมาทางทะเลนะเพื่อน โอเคสำหรับวิธีการหนีตำรวจนะครับเราก็หนีออกมาจากทะเลออกมาทางทะเลเลยครับนะ แค่นั้นเองครับ โอเค ตรงนี้ฮอตามตูดผมมาหนึ่งลำนะครับ แล้วก็ตามคุณยุนไป
ครับครับผม
ลำหนึ่งนะฮะ โอเค ตามคุณยุนหลบไปแล้วครับ ตอนนี้ตามผมแค่ลำเดียวครับ
โอเคผมหลุดหลุดแล้วครับ
โอเค คุณยุนหลุดเรียบร้อยแล้วครับ คุณยุนไปจอดรอที่สนามบินได้เลยครับ โอเค ต้องขอบขอบคุณคุณป๊อปมากนะฮะ ที่คอย support ให้แล้วก็เพื่อนเช็คนะครับ โอเค เสียงเสียงที่ดังๆนี่คือไม่มีอะไรนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นการล็อกเป้านะครับ
เรื่องตำรวจ
โอเค ตอนนี้เพื่อนๆเขากำลังช่วยจัดการ โอเค เรียบร้อยครับผมหนีได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
อ่าสำหรับภารกิจนี้เนี่ยต้องใช้ อ่า เป็นทีมนิดนึงนะครับ เป็นทีมนะฮะ เราก็ช่วยกัน
เฮ้ยฮอที่ติดสองหลัก
โอเค
ป๊อปขอต้นตีนมาให้
เดี๋ยวรอสองคนเขา
หนีไปแล้ว
เขากำลังช่วยกันอยู่นะครับ ด้านหลังเรานะฮะ
แล้วก็โบ๊ทนี่หว่า
โอเค ตอนนี้ผม
แล้วพอ
ฮอตอนนี้ใกล้จะรอดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องฝากความหวังไว้อีกสองคนนะครับ คือคุณคุณป๊อปกับคุณยุนนะ เอ้ย คุณป๊อปกับคุณเช็คนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ คือภารกิจนี้เนี่ยที่จะแสดงจุดเป้าหมายต่อไปได้คือ lose the cop โอเค รอเพื่อนๆเขาหนีจากขอบ
เอาวันออกแล้วเพื่อนหายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเพื่อน
เราโดนมันไล่ยิงสามลำรวด
อ่า คุณป๊อปอยู่ใกล้ใช่ไหมครับ
ป๊อปป๊อปทางนี้คุณป๊อปหันมาทางนี้
อยู่ใกล้ไหมเอ่ย
คุณพอดีผมรอดแล้ว
นี่
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเราตายไปเลยนะ
โอเคงั้นเพื่อนเช็ค พยายาม พยายามขับออกมานะเพื่อนยิง
ไม่เกี่ยว
ยิง ยิงไหวอะเพื่อน
รอดแล้ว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 
โอเค ดีมากเพื่อน เดี๋ยวมาเจอกันตรงจุดผมเลยนะครับ ที่สนามบินครับผม เป็นจุดเป้าหมายต่อไป เพื่อนๆอาจจะถามว่า เฮ้ย ผมรู้ได้ยังไงนะฮะ อันนี้เป็นจุด ผมบอกเป็นทริคนะครับ คือสามารถมาที่นี่ได้เลย มารอก่อนได้เลยนะครับ สำหรับแผนที่เนี่ยก็อยู่ตรงสนามบินด้านล่างนี้นะ ตรงนี้เลย นะฮะ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนๆเขาหนีจากตำรวจให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้รอ player นะครับ รอทีม ให้หนีจากตำรวจให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
ขวัญ
สำหรับภารกิจนี้เนี่ย ตรงด้านหน้าเนี่ย ถ้าเราลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีศัตรูอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้เพื่อนๆ คุณป๊อปกับคุณเช็คเนี่ย เขาจัดการด้านล่างให้ พอจัดการเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาเครื่องบินเนี่ย ไปยกกล่องมานะครับ
พอผมพังแล้วครับ
ฮะ ฮอคุณป๊อปพังเหรอ
ครับ
แล้วฮอคุณเช็คล่ะ
มันออกแล้ว
ควันออกแต่ว่ายังไม่พังใช่ไหมเพื่อน
โอเคครับเพื่อนรอดแล้ว
โอเค ถ้าไม่พังโอเครอดไป โอเค เดี๋ยวคุณป๊อปเดี๋ยวมาเจอกันใกล้ๆนี้ก็ได้ครับ
ครับครับครับ
โอเค คุณป๊อปพีชีพเพื่อเรานะฮะ นะ ต้องขอมอบโล่เกียรติยศให้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอคุณเช็คนิดนึงครับ
ขอบคุณครับ
เคลียร์เลยไหมข้างล่างเลยใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวเพิ่งฆ่าเพื่อน นายมาหาเราก่อน ให้มันขึ้นเป็นขีดสีเขียวก่อนเพื่อน แล้วนายค่อยยิง ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวนายดาวจะขึ้นเพื่อน
อ้าวคุณป๊อปไปแล้วเหรอครับ
คุณยุนมามารับผมก่อนได้ไหม
โอเค เพื่อนเช็คเดี๋ยวเรา
ผมขอมอบเอ่อสบู่ซันไลท์ให้หนึ่งปี
พอเป็นสีเขียวอะเพื่อน พอ
ก็ไปรับคุณป๊อปก่อนนะ
เอายังไงจะรอคุณป๊อปก่อนนะ โอเค รอสักครู่ รอสักครู่ สำหรับภารกิจนี้เนี่ยก็ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ได้เงินประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะฮะ
คุณยุนมารับผมก่อนได้ไหม
สามล้าน
<laughs> รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอคุณยุนสักครู่หนึ่งฮะ โอเค โอเค คุณยุน อ๋อ คุณป๊อปอยู่กลางทะเลนะครับ แล้วก็คุณยุนกลับมารับคุณป๊อปนิดนึงได้ไหมครับ ตรงทะเลครับ
ไหนเอ่ย
โอเค ขึ้นสีเขียวแล้วเพื่อนเช็ค เดี๋ยวนะ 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 รอก่อน เมื่อกี้คุณยุนเขาบินโฉบ เดี๋ยวรอก่อนเพื่อน รอก่อน รอก่อน โอเค ในช่วงระหว่างการรอ เดี๋ยวเราเข้าใน อ่า เพื่อนไปยิงในโซนสีเขียวได้เลยเพื่อน เอาฮอยิงจัดการคนให้หมดเลยเพื่อน ระวัง ระวังพังนะเพื่อน มันมี มันมี อาร์ พี จี นะเพื่อน ระวังนะ ตรงโซนนี้มี อาร์ พี จี ด้วยนะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนเช็คเขาช่วยจัดการนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยภาคพื้นดินด้วยก็ได้นะฮะ เพื่อนเช็คยิงได้เลยครับ ยิงไปหมดเลยเพื่อน ยิงอัดอย่างเดียวเพื่อน ระวัง ระวัง อาร์ พี จี นะเพื่อน คุณยุนระวัง
รอดเลยวันนี้
คุณยุนไปช่วยคุณ คุณป๊อปได้เลยครับ เพื่อนเช็คพยายาม
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องครับ เดี๋ยวผมเรียกฮอมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวผม อ่า คุณ คุณป๊อปเรียกฮอนี่แหละครับ เรียกฮอที่เป็นยิงปืนนะ
ฮอที่คันห้าพัน
อ๋อ โอเค เพื่อนเช็คยิงไหวไหมเอ่ย
Merryweather, because security is a private matter.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
What can I do for you? Your Merryweather Air Team is on its way.
เดี๋ยวเรารอคุณเช็คเขาจัดการด้านในนิดนึงนะครับ มีด้านหน้าสองตัว น่าจะหลบอยู่หลังกล่อง โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อน โอเค ดีมากเพื่อน ขอบคุณมากครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาฮอลำนี้เนี่ย ไปเอากล่องนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะเพื่อน เคลียร์นะ โอเคเพื่อนโอเคคุณยุนเขาจะไปรับโอเคให้คุณยุนไปรับแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราก็ คุณยุนได้กล่องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนเช็คเพื่อนเช็คขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อน อ่ามันจะมีมันจะมีเครื่องบินมาขวามือลำหนึ่งเพื่อน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
มันจะมีเครื่องบินมาขวามือลำหนึ่งเพื่อนเอ้ยอย่าชนกันชนกันเพื่อนชน เออโอเคจะมีเครื่องบินมาขวามือเพื่อนจัดการเครื่องบินลำนั้นเลยเพื่อนจบแล้วเพื่อน มันจะเป็นทริคนะครับมันจะมีเครื่องบินอยู่ทางขวาลำหนึ่งครับจะเป็นเครื่องบินพวกมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คุณเช็คจัดการนะครับก็เป็นการเป็นอันจบ นะฮะ
Operating at capacity. Call back soon.
โอเคฮอมันรั่วเรียบร้อยแล้วครับภารกิจนี้เสร็จสมบูรณ์ครับเหลือแค่คุณยุนเอาคอนเทนเนอร์ไป วางที่จุดหมายที่บ้าน Lester นะครับแค่นี้เองครับภารกิจง่ายๆครับ
คุณบอสครับเอาคอมมาเผื่อด้วยนะครับเอ้ยเอาเฮลิคอปเตอร์มาเผื่อด้วย
เกิดอะไรขึ้นเอ่ยจะพังเหรอ
คุณป๊อปต้องให้ผมไปรับไหมครับ
เพราะควันขึ้นขโมง
โอเคครับคุณป๊อปให้คุณเชฟไปรับไหมเอ่ย
ป๊อป
ครับ
ให้คุณเชฟไปรับไหมเอ่ย
Management, how can I help?
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อ๋อโอเคครับคุณยุนพยายามขับเลี่ยงน้ำนะครับขับเลี่ยงน้ำครับเพราะว่าเผื่อคอนเทนเนอร์มันตกจะได้ไม่ตกน้ำคุณยุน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  คุณยุนตอนที่เครื่องมันจะดับอะครับเครื่องมันจะดับคุณยุนปล่อยปล่อยอนาล็อกซ้ายครับให้เครื่องมันอยู่นิ่งๆนะครับเครื่องมันจะติดต่อครับ พยายามอย่าโน้มตัวข้างหน้าครับถ้าโน้มตัวข้างหน้าแล้วคือเครื่องมันอาจจะดับได้เพราะว่าควันมันออกแล้ว นะอันนี้เป็นการทริคในการขับเครื่องบินอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ โอเคเดี๋ยวรอคุณยุนเขาไปส่งนะครับ
ข้างหน้ามีฮอ
ข้างหน้าฮอคุณเช็คครับผม
อ๋อของของเรา คุณเจ๊อย่าทำอย่างนั้นที่ตื่นเต้นนะ
<laughs> ภารกิจนี้ก็ชิวๆนะครับ
เฮ้ ย เครื่องจะดับแหละไม่ดับแหละแล้ว
เพื่อนๆก็มาเล่นกันได้นะครับ American Export นะครับ น่าจะแปลว่าการนำเข้าของจากอเมริกันนะ โอเคเดี๋ยวเราคุณยุนเขา landing ลงนิดนึงครับ เพื่อที่จะเอากล่องไปวางที่บ้าน Lester นะครับหรือ Lester Warehouse นั่นเองนะฮะสำหรับคุณป๊อปเนี่ย คุณป๊อปคุณป๊อปไปไหนแล้ววะ
อ๋อ
อ๋อคุณป๊อปอยู่ด้านซ้ายนะครับน่าจะขับรถอยู่นะฮะ
เดี๋ยวผมขับรถ
ภารกิจนี้จะจะผ่านไปไม่ได้เลยถ้าไม่ถ้าไม่ได้คุณป๊อปกับคุณเช็คนะครับที่ช่วย support ด้านหลังนะฮะ โอเค คุณยุนเลยไปไหนอะ
เออ
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โคตรลุ้นเลย <laughs> ลุ้นกว่าเล่นหวยอีกอะ ไปฮะไปฮะโอเคเรียบร้อยครับ Mission Complete ครับผม นะฮะก็ภารกิจนี้เนี่ยไม่ยากครับตามที่ผมบอก trick ไปเบื้องต้นได้เลยนะฮะ โอเคได้ตังค์ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับผมประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นแปดพัน นะฮะแล้วก็ส่วนมากจะได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยหรือว่า point เนี่ยได้เยอะมากมากพอสมควรนะครับ โอ้โอเค กดไลค์ฮะ เยี่ยม
คุณเช็คคุณเช็คคุณเช็คอ่า
โอเค ไปที่ free mode โอเคสำหรับ part นี้เนี่ย ผมคุณยุน คุณเชค แล้วก็คุณป๊อปนะครับ ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ยังไงชมกันต่อคลิปหน้านะครับสำหรับ trick ดีๆอย่างนี้นะฮะ BoatCastGaming ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้ครับ